ประชุม JBC ไทยกัมพูชาได้หารือเร่งด่วนจัดระเบียบบ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วเพื่อแจ้งที่ประชุม JBC อนุทินย้ำต้องบรรลุข้อตกลง 4 ข้อค่ะ การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21-22 ตุลาคม 2568 ที่จังหวัดจันทบุรีได้หารือประเด็นเร่งด่วนคือกรณีประชาชนกัมพูชาล้ำพื้นที่อธิปไตยไทยบริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้วค่ะและฝ่ายไทยแจ้งให้กัมพูชาทราบถึงแผนการสร้างรั้วแนวตรงเชื่อมหลักเขตแดนที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันแล้วรวมถึงหารือการเร่งรัดแก้ไข TOR 2003 เพื่อนำเทคโนโลยี LiDAR มาใช้ในการทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศโดยการประชุมครั้งนี้ไม่มีการหารือเรื่องการปักปันเขตแดนซึ่งผลการประชุม JBC ครั้งนี้จะแจ้งกลับไปยังการประชุมฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ JBC ไทยกัมพูชาซึ่งจัดประชุมระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 ตุลาคม 2568 เพื่อจัดเตรียมข้อมูลสำหรับการประชุม JBC ไทยกัมพูชาสมัยพิเศษครั้งที่ 2 ในวันที่ 23 ตุลาคม 2568 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุว่าการประชุม JBC แนวโน้มคืบหน้าไปด้วยดีส่วนการจะลงนามในข้อตกลงสันติภาพย้ำว่าต้องบรรลุข้อตกลง 4 ข้อก่อนคือ 1. การถอนอาวุธหนัก 2. การเก็บกู้ทุ่นระเบิด 3. อาชญากรรมทางเทคโนโลยีและ 4. การบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนค่ะ ขณะที่คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างกระทรวงการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการสู้รบบริเวณชายแดนโดยกำหนดให้ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบชายแดนมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนในอัตรา50%ของค่าจ้างรายวันแต่ไม่เกิน180 วันและมีผลบังคับย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 คาดจะมีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ 2,435 คนเป็นเงิน 23.4 ล้านบาทค่ะ